ไปโผล่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ <laughs> เอาละตัวแรกมาแล้วอุ้ย ประเดิมแล้วเฮ้ยอะไรวะ อืม อืม สู มันกำได้เหรอลุงกำได้เหรอ ไอ้นอ นี่ เห็นไหม ประเด็นคือตอนนี้ผม กำลังจะเอาเรือขึ้น แล้วเจอเจ้าถิ่น สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง นัทมาเย่อ Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่น้ำปิงนะฮะ <laughs> ขายไม่หายแล้วครับซ่า วันนี้มาคนเดียวครับ ลองมาสำรวจหมายดูนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับเช้านี้นะครับ วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะวาเลนไทน์นะ มาดูว่าปลาจะมีความรักกันหรือเปล่าวันนี้ <laughs> นี่ครับกับบรรยากาศ โดยรอบนะครับ นี่ เป็นไงล่ะ แบบเย็นสบายนะฮะวันนี้ไม่ถึงกับหนาวไม่ถึงกับร้อนเกินไปนะครับเสื้อกันหนาวก็ไม่ต้องใส่แล้วนะ แต่ต้องใส่ชูชีพไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะฮะมาคนเดียว ต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุด ร่างกายไม่สมบูรณ์ด้วย เพิ่ง เพิ่งดีขึ้นนะฮะก็ตกบันไดนะครับพลาดท่าเหยียบเชือกรองเท้าตัวเองแล้วก็สะดุด กิ้งเลยทีนี้ <laughs> อ่ะว่าครับวันนี้จะเป็นยังไงครับเดี๋ยว ขออนุญาตเช็คของเตรียมอะไรแบบอุปกรณ์ก่อนนะฮะเช็คก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง รีบมามากเลยฮะกลัวไม่ได้ตกปลา ยังไม่ได้ดูเลยว่าพร้อมหรือเปล่าเดี๋ยวมัดเบ็ดก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน ไปพร้อมเริ่มครับ ตีสุ่มดูก่อน สุ่มดูก่อน วันนี้ชุดที่ใช้ ก็เป็น ชุดเดิมๆนะครับแต่เปลี่ยน spool ฮะ AlphaSv เหมือนเดิมนะครับ spool ทำถ้วยตายนะครับ สายก็ ซื้อมาผิดครับ <laughs> อันนี้บอกเลยซื้อมาผิด ใส่สาย P เท่าไหร่วะ P สาม ครับ อืมสามด้วยใหญ่ฮะ แล้วก็คันที่ใช้ก็เป็น ไอเกียนะครับ Top Select Head นะฮะ Mix ชุดเก่งแล้วตอนนี้ ชุดเดียวทั่วไทยนะฮะ ที่นี่เพิ่งมาลงครั้งแรกนะครับ มาคนเดียวด้วย เป็นยังไงมั่งไม่รู้ตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งตี สุ่มๆไป แต่บรรยากาศมัน อืมแบบดีมากเลยนะบรรยากาศ น้ำปิง แต่โซนนี้อยู่ตอนนี้นี่หมู่บ้านนะฮะอยู่ใกล้ๆเลยนะไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรจำชื่อไม่ได้ ขับรถมาตาม จี พี เอส นะครับ เลยไม่ค่อยได้ นี่ ได้มองทางเท่าไหร่ฮะ อือหือ ดูข้างหน้านู้นดิ หมอก บรรยากาศ แคมปิ้งนะฮะ <laughs> เป็นไงมั่ง คือเท่าที่ผมดูตอนนี้คือน้ำมัน ไหลนะแบบเอื่อยๆ งั้นก็พายตามน้ำแล้วนะครับ ค่อยว่ากัน ไปโผล่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ <laughs> เอาละตัวแรก ตัวแรกมาแล้วอุ้ย ประเดิมแล้วเฮ้ยอะไรวะ โอ้ เฮ้ย ใช้ได้ เฮ้ย มาแบบไม่ตั้งตัวเลย <laughs> เออว่ะ เฮ้ย เจ๋ง ไม่โดนด้วยนะ เออ อะไรวะอีหยังวะ เฮ้ย เจ๋ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ตั้งค่า GoPro ใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดก่อนตัดก่อน อืม อือหือ อันนี้คือปลาปักเป้านะฮะ น้ำปิงนี่ เห็นไหม มันน่ารักดีนะฮะ <laughs> มันกำได้เหรอลุงกำได้เหรอ
กำได้กัน
ไอ้นอ
เป็นอย่างประเดี๋ยวกำมากๆเออเนี่ย
นี่ เห็นไหม มัน น่ารักดีนะผมว่า <laughs> ตายแล้วฮะ ไป
เป้าเป้า
เฮ้ย ว้าว เฮ้ย กระสูบครับ เฮ้ย สวยเลยตัวนี้ มันก็ มาแปลกๆหน่อยวันนี้ กินกบเตะนะครับนี่ สวยด้วย จะไปทอดครับตัวนี้ เก็บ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  นะครับ yes ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกตัวแรกกระสูบน้ำปิงครับ ใช้ สองสามขีด โอเค ไม่รู้เห็นช็อตกัดแล้วนะเมื่อสักครู่ แต่ตีไป สองไม้อะกัดเลยตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บใส่ถังแป๊บนึงนะครับ หืม กระสูบ เอ้ย เอ้ย ดุด เกินนี่กระสูบฮะ เพราะมันกัดนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเป็นกระสูบ เสียดายเสียดายเสียดาย กระสูบเยอะเนี่ย อืมเสียดายหลุด อืม วันนี้ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูนะฮะใช้มุม Super View ไม่รู้เป็นไงบ้าง ผมว่ามันต้องมีเอียงมั่งอะ ทุกทีใช้โหมด linear Leveling Horizon มันจะยึดเส้นขนาน ขอบฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็ดีนะ แต่มันได้มุมที่มันแคบฮะอยากได้ช็อตที่แบบ เห็นทั่วๆอะไรแบบนี้นะ ก็เลยลองเปลี่ยนดูครับ จะได้ไม่เบื่อนะฮะ <laughs> ว้าเสียดายเว้ย ก็ยังเสียดาย ไปเดี๋ยวลองสำรวจหมายดูฮะ ใกล้บ้านด้วยที่นี่ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะสำรวจหมายฮะ วันหลังเผื่อเคยมาบ่อย <coughs> หญ้าแบบนี้สวยมากเลย ตีป๊อปเตอร์ไหม ในแบบนี้ เดี๋ยว ลองชะโดน อือหือขามันก็ปวดนะเนี่ยตอนเนี้ย คือมันเหยียบหางเสือไม่ได้ <laughs> มันเหยียบไม่ได้มันปวด ใช้ไม้พายช่วยเลยกัน อือ ที่แรก แผนสอง ผม กะไว้ว่า จะนั่งกินข้าวแล้วต่อในช่วงบ่าย ประเด็นคือเหงา อันดับหนึ่ง อันดับสองคือเบ็ดพัง <laughs> โอ้สุดยอด แล้วก็อยากกลับบ้านแล้วตอนนี้คือว่าเสร็จภารกิจ สำรวจหมายแล้วนะครับ ได้หมายใหม่แล้วใกล้บ้าน นะครับ ทีนี้มาที่นี่บ่อยแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่มาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับช่องนัทมาเย่อนะครับ จะพยายามสรรหาคลิปอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะลงเรือคายัก ไปเดินตีปลาช่อน ขับรถมอเตอร์ไซค์แว้นตีปลาช่อนมั่ง ตกปลาสลิดนะฮะปลานิลด้วย นะครับหลิวชิงหลิวหน้าดิน ถ้ามีโอกาสผมจะให้หมดเลยนะ <laughs> จะพยายามแล้วกันนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเอาทุกแนวเลยเนาะ อยากให้ทำอะไรก็ request ขึ้นมาได้นะครับ เผื่อมีเวลาจะได้ เอามาลงให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเล่นดนตรีบอกมาได้เลยนะครับนะชอบแนวไหนก็บอกมาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว ชมบรรยากาศแล้วเรากลับบ้านด้วยกันดีกว่าครับวันนี้พักก่อนนะ วันนี้วาเลนไทน์ด้วยนะฮะ อยู่กับลูกกับเมียดีกว่านะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะตอนนี้ร้อน <laughs> ไป ดูบรรยากาศครับ ประเด็นคือตอนนี้ผม กำลังจะเอาเรือขึ้น แล้วเจอเจ้าถิ่น เอาเรื่องแน่ดู มันไม่ขึ้นนะฮะทำไงดีเนี่ย ผมต้องทำยังไงฮะ <laughs> มันจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย เออ เขาไม่ยอมด้วยนะเนี่ย เออวะทำไงดีวะ กลัวนะเนี่ยตัวใหญ่ด้วยเว้ย อืม เดี๋ยวฮะหาวิธีก่อน <laughs> หามากเลยเว้ยกู ลุ้นด้วยกันครับ <laughs> มาดูเจ้าถิ่นเลย ยืนมองหน้าแล้วเว้ย เหนื่อย ลากขึ้นมาแล้วฮะ ทำไมนายไม่ช่วยเรา ฮะ เฮ้ย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เฮ้ย เดี๋ยวฮะเดี๋ยวขอนั่งพักเหนื่อย แป๊บหนึ่งครับ ลากมาอย่างนี้เลยนะ รัว สิบเอ็ดจุดห้า นี่มันดีดีตรงที่มันมี ล้อ มันก็เลย ลากมาได้ เฮ้ย เดี๋ยวครับขออนุญาต เก็บของ จะกลับบ้านด้วยกันครับ ตอนนี้คือ เอาเรือขึ้นแล้วครับ นั่งกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวครับ กว่าจะขึ้นมาได้เจ้าถิ่นไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ อืมมันดักเลยเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนเก็บเรือแล้วกันนะครับขอกินข้าวแป๊บหนึ่งครับ นะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ เก็บเรือทีนี้ แต่เจ้าถิ่น <laughs> ก็ ยังยืนมองหน้านะครับ นี่ <laughs> จะถาม คุณยายที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาบอกว่า มันไม่มันมันมันไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรว่ามันไม่กัดมัน มันไม่ทำร้ายคนนะฮะ เพียงแค่มันสงสัยนะครับว่าที่ที่มันเห็นอยู่นี่มันคืออะไร มันคือ มันคืออะไรมันก็อยากเล่นนะฮะเขาบอกว่านิสัยมันเหมือนเด็กนะ โอ้ยแต่มันไม่น่าเด็กหรอวะตัวมันใหญ่ มาค่อยๆเก็บนะครับ วันนี้ก็มามาเด็ดเด็ดเด็ดก่อนเก็บ สรุปสกอร์ให้ดูก่อน หนึ่งแต้มนะครับวันนี้ กระสูบกระสูบ นี่ ตัวเล็กนิดเดียว กระสูบนะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะเอาไปทำกิน ทอด นะครับ มาเดี๋ยวขอแยกชิ้นส่วนเรือนะครับ เดี๋ยวจะ เอาขึ้นรถให้ดูนะครับว่าคนเดียวทำยังไงอ่ะสักครู่หนึ่งนะครับขอเวลานอก อ่ะ เก็บเรียบร้อยครับแยกชิ้นส่วนนะฮะถึงขั้นตอนสำคัญ ในการจะเอาเรือขึ้นคืออย่างนี้ครับเอาง่ายๆเราต้องพับ เก็บทุกอย่าง ที่เป็นส่วนเกินนะฮะไม่ให้มัน ไม่มันแบบนี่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 พาดพาดพาดเห็นไหมเดี๋ยวมันจะไปฟาดกับตัวรถนะฮะเดี๋ยวเป็นรอยนี่ เดี๋ยวเมียจะด่า อ่าเก็บ เมียด่าได้นะครับบอกไว้ก่อนอย่าประมาทนะฮะนักตกปลา นี่นะครับ นี่ฮะ พับเก็บ ไอ้หางเสือก็ใส่งี้เลยนี่ฮะม้วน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 ให้มันอยู่เวลารถลงหลุมกระเด้งกระเด้งงี้ฮะจะได้ไม่ฟาดหลังคานะครับ เชือกเช็คให้ดีนะครับ เอเจไอตัวรัดนี่ก็มัดให้ดีนะฮะเก็บสายให้ดีตัวนี้ก็พับดีๆอ่า <coughs> ถึงขั้นตอนนี้แล้วไม่ยากครับ มาเดี๋ยวหามุมวางกล้อง ไว้ยังไงดี เดือนจิ๊บ ได้ไหม มาได้มุมนี้ได้ฮะ ยกมาเลยนะครับยกมาเลย ยกมาเลยนะครับ วางเนี้ย ให้หัวเรือเนี่ยเฉียงเฉียงเข้าไปตัวรถหน่อย มาลากหน่อย เอาผ้าไปนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ <coughs> ท้ายครับยกท้าย ยกท้าย ให้ขึ้นไป หลังคางี้ก่อน จัดทรงขยับ โอเค อืม นี่ครับวาง ให้เรือ balance กับตัวรถนะครับขยมขยมดูฮะให้น้ำหนักมันอยู่ กึ่งกลางนะครับ ให้ชมรอบๆก่อนอืม โอเค เรียบร้อยนะครับ ทุกครั้งที่เดินทางนะครับ อย่าลืม เช็คความเรียบร้อยของเชือกด้วยนะครับ ว่ามันแน่นหนาหรือเปล่านะฮะ ดูด้วยนะครับ เชือกหน้าต้องมัดนะครับ กันไม่ให้ลมหอบตัวเรือ ออกจากโครงหลังคานะครับ อืมเช็คด้วย เดินวนสักรอบหนึ่งนะ โอเค ไปเดินทางกันครับกลับบ้าน ตอนนี้ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมผมด้วยแล้วกันนะฮะกับช่องตกปลาเล็กๆ ช่องนี้นะฮะกับนัทมาเยอร์ Channel นะครับ วันนี้สนุกมากเป็นการ ออกจาก comfort zone ตัวเองนะฮะ ลุยหมายใหม่ กับ เรือคู่ใจอุปกรณ์คู่ใจนะฮะ กับที่ที่ไม่เคยไปนะครับ สนุกมากคนเดียวฮะ อยากทำอย่างนี้มานานแล้วฮะนี่ ถือว่า ชนะ ตัวเองฮะชนะความกลัวของตัวเองนะครับแค่คุณกล้านั่นแหละ มันไม่มันมัน สำหรับบางคนมันเป็นเรื่องปกติฮะแต่ผมนี่คือ ค่อนข้างที่จะไปเองลำบากมากนู่นนั่นนี่ด้วย หน้าที่การงานด้วย ด้วยไม่คุ้นทางไม่ชินไม่รู้หมายนะฮะแต่วันนี้ลองดูละได้ครับกับตัวเอง วันนี้สรุปแล้วได้ปลาหนึ่งตัวนะครับก็มีช็อตกัด เยอะแยะมากมาย แต่ไฟเสีย ข้อเสียของ ผมตอนนี้ผมรู้แล้วฮะว่า GoPro เนี่ย จากที่ไปอ่านในกระทู้ต่างๆในในคอมเมนต์ใน คนที่ใช้ GoPro นะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับก็ สิ่งที่สำคัญเลยความร้อนนะครับ GoPro ร้อนแล้วมันจะ ตัดไปเลยหรือว่าไฟเสียนะครับผมเป็นบ่อยมากนะครับ คือปัญหาตอนนี้ต้องใช้เงินแก้ปัญหาครับใช้เงินแก้ปัญหาฟัง ดูปากนะช้านะคะใช้เงินแก้ปัญหาค่ะซื้อ เมมตัวใหม่ครับเป็น Extreme Pro ตอนนี้ผมก็เล็งๆดูไว้แล้ว ขาดอย่างเดียวคือ ถ้ามีอนุมัติก็คือซื้อได้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นตัวเมม Extreme Pro เนี่ยมันจะ จะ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 ทนความร้อนได้ดีกว่าที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้ผมใช้เมมแบบกากๆอ่ะแบบโทรศัพท์นู่น นี่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้พัฒนาแน่นอนนะครับก็เพื่ออรรถรสในการรับชมของพี่ๆน้าๆนะครับ ต้องอัปเกรดหน่อย ถ้ามีโอกาสก็จะ อัปเกรดให้มันดีขึ้น ต้องมีแล้วแหละโอกาส หรือว่ามีสิ่งไหนที่ผมต้องปรับปรุงหรือแก้ไขให้มันดีขึ้น บอกได้เลยนะครับนะฮะอยากพัฒนาไปด้วยกันเนาะเติบโตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังกำลัง ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์ ในโพสต์ในคลิปต่างๆให้ผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำให้มันดีขึ้นไปนะครับ ก็ ชื่นใจครับดูตัวเองคลิปแรกๆจนถึงวันนี้ฮะไม่รู้ว่าที่จะลงคลิปที่เท่าไหร่แล้วนะ แต่ จากคนที่คุยไม่เก่งก็ เริ่มพยายามชวนคุยเยอะขึ้นนี่ โอเค แล้วทริปหน้าเราจะไปกันที่ไหนนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนทุกท่าน สวัสดีครับ